เอา เมนู ตำซั่วมีหยังทายแล้ว ตันแล้ว
อืม
มีแต่ของกินนี่ล่ะ เออสิก็ลง ให้เบิ่งคือเก่าล่ะบ่เบิ่งก็ต้องเบิ่ง
โอ้ย อืม
<laughs> เห็นตัว ต้องสวัสดีครับ EP นี้ ตำบักหุ่งตำซั่ว สูตรเชฟมน คนโก้
ตำซัว
ตำซั่ว ตำดีๆบ่มักมักกินตำซั่วๆนี่ กระเทียมลงไป
อืม อืม
กระเทียมโดด
อืม หาบ่ได้หาทาง
บ่ได้หักขาเต้นคือกบเว้ยโอ้ยลงเด้งลงเด้ง นี่ล่ะอย่าดราม่าเด้อว่าคือบ่เฮ็ดให้น้อง คือบ่เฮ็ดให้น้องอันตายให้น้องนิ่งซะก่อนจั่งมาตำ
อืม
ผิดอีกอะเนาะโอ้
อืม
คือให้น้องดีดทรมานอยู่เพิ่นว่าเด้อ ตำกระเทียมก็ดราม่า <laughs> เครื่องเราก็จั่งสิเห็นนี่แหละ มีถั่ว ปุ่นเอา ของเราก็ใส่ลงไปมีกระเฉด แซมไปหน่อยอยากกินผักกระเฉด โรยจักหน่อยว่าไปเอามีแต่ใน บ่เต็มในหน่อย มะนาวลงไป จวดจาดครับ ปลาแดกนิดหน่อย
อืม
แล้วก็ซูนัว ขาดบ่ได้ก็ซูนัวนี่ล่ะ ใส่หลายแซ่บหลายครับพี่น้อง น้ำปลาอีกเล็กน้อยว่าซั่น
มันก็ใส่ตอนตัวนี้วะฮะ
ใส่ตอน
มา
ใส่ตอน
อยู่อะไรกัน
ตัวนี้ดีๆอยู่นี่เฮ็ดหนูเราเฮ็ดตัวหรือไผเฮ็ดนี่วะ
นั่นบ่
จักหน่อยเอา
นี่
ก็หอมปลาแดกนิดหน่อยบาด สีสัน บึ้ม ลงไปก่อน
ถ้าอยากกินเจ้าเสียบ่สิหยัง ยาเหียนนี่อยู่ หน่อยอยากได้มันกินเขาบ่ค่อยซั่นน่ะ
เออ
เดี๋ยวสิไปเอามาอีกอยู่ กลางสิ้นเดือนใกล้สิ้นเดือน
เขาเสียบบ่
เอาเสียอีกเนาะ
มาเด้อกินตำซั่วนำกันเด้อพอดีแล้วนี่ โอ้ยยังเป็นจั่งซั้นเด้อล่ะนั่งโอยนอนก็โอยแล้วว่าซั่น
เนี่ยตั้งผิดสังเกตอีกแล้วเนี่ยสังเกตอีกแล้ว มาแต่ละมือเนี่ย กะอ่อน สังเกตได้เลย เหมือนยอมเถาเนี่ย อืม
ไปไปค่ะ
เอา จวดจวด
นี่วันอย่างนี้เหรอมันเป็นเรียนเนาะ
ปิดเทอมเลยดิเมื่อวันหยัง
เออเมียนเมียนเมียน
บันเทิงมันตัวบาน สนุกจึกปิดเทอมทั้งจุดประกระโพกกระทัด เห็นไหม
นี่ว่า
แล้วก็ปลาแดกใส่ ปลาบ่เอาน้ำ
เนี่ยมันเป็นอะไร
เอาน้ำปลาแดกอะไรแต่
นี่มึงมันอ่อนลงไงวะ
เพราะน้ำเป็น เฮ้ย สีสันครับพี่น้อง
ไป
โอ้เที่ยงนี้
ที่มึงอยู่ดินตรงไหน
ได้บ่
สมบ่สิบ่
คือว่าเนาะดิน กินแต่เราหลาย
ที่สมบ่ล่ะ หนอบ่สมบ่เปรียวบ่
เฮ้ยบ่ห้องบ่อึดบ่อยากตำแม่นบ่ละสิ
เสร็จแล้วบ่
ได้หยิบเงาแหละ ยังไง
ตำ
มันนุ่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 น
นัวแล้วนัวแล้ว นัวแล้ว
ตำสมห้องตำแล้วตำอีกก็บ่อีก ยามคืนยังไปหาหลักมาตำอีก
นะเอา ปลาแดกให้เบิดหัวพอดีพอดี ไอ้โรดเบิดพอดีเออ พอดีเลยนี่ นั่นล่ะโอ้ยเบิดดี
โอ้ย
เบิดก่อนเบิดดี
เนี่ยโคตรกวนเลย
โอ้ย
ตายไปใจโทรหามัน
อยู่เฮียนล่ะ
อืมบ่
ยาบ่ฮู้อยู่บ่เห็นว่าจะก็บ่อยู่
อยู่
นะ
บ่ลงมากินตำสมมันนอนบ่
ไอ้โทรเอิ้นเพิ่นอยู่นี่สิมาบ่
นอนเลย
นอนเฝ้าไข่บ่อยู่
สงสัยฟอเป็ดฟอไก่หน่อยบ่
นอนเฝ้าไข่บ่ไข่เสียหรอบ่
สงสัยสงสัย
ไก่เสียผมขึ้นเป็นหยังบุนี่
ขึ้นไปเลย
จักแม่นอยู่ เอาเบิ่งมึงไป
สอนไปบ่
เอาละอ่ะ ที่นี่ก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากติดตามฝากคอมเมนต์ ช่องสมปีมาปุ้ยไปละกินแล้ว
เราเลย
แอบ มาต่อกันจาก EP ตอน ช่วงเว้นกินตำซั่วกินข้าวปุ้นเนาะ มานี่ตอนแรง มากับตำคือเก่า เป็นตำ ปลา สูตรสไตล์ของกระผมเองครับ ตำปลา นี่ เอา นี่ตำปลา สูตรเจ้าของเอง นี่ ก็มีหอย หอยก็นอกฟรีซไว้แต่หลายมื้อละ แล้วก็จะมีหน่อไม้ต้ม เฒ่ายายแม่ใหญ่สมเลามาให้ แล้วก็เป็นเนี่ย บักหุ่งอ่อนๆ ต้นเจ้าของเอง มา เริ่มทำการลุยกันเลย อันนี้ก็ไอ้น้ำยำ น้ำบักหุ่งเฮาตำเรียบร้อย ใส่น้ำปลา ชูรส ปลาแดก มะนาว มะเขือเทศ เรียบร้อย ครบเซต มาลงลุยกันเลย ใส่หยังก่อนอันดับแรก มะละกอจ้า ซึมลงไป ซึมลงไป นี่ ใส่มะละกอก่อนอันดับแรก เป็นมื้อนี้เมนูตำเบิดมื้อเนาะ จนแต่เว็นฮอดค่ำ เอา นี่ เรียบร้อย จากนั้นก็ต่อด้วยหน่อไม้ของเรา ใส่ลงหน่อไม้ หน่อไม้นี่เฮาบ่ใส่หลาย เพราะว่าก็บ่หยังดอก กินผู้เดียวมันสิบ่เบิด เอา ลงไป หน่อไม้ต้ม หน่อไม้อ่อนๆ เอา ใส่จักหน่อย ย้านกินบ่เบิดนะคนเดียว จริงมีขนมจีนนี่จะแจ๋วเลย แต่ว่าบ่ได้ไปซื้อ ค่ำละคร้าน จากนั้นก็พระเอกของงานของเฮา หอย นี่ มา รึม โอ้ กินเบิดบ่เนาะ หิวๆ เนี่ย กินบ่เบิดก็สิได้เข้าตู้ไว้กินมื้ออื่นก็ได้ตั๊วล่ะ มื้อหอยก็เริ่มมีกลิ่นแหน่ เพราะว่าแช่ไว้โดน บ่เฮ็ดกินจักเทื่อ แต่ป้าลาวมาให้ แต่ก็ต้มแล้วลวกแล้วลวกใหม่แล้ว ก็บ่ถึงว่าแรงปานใด ยังกินได้อยู่ นี่ โอ้โห เต็มคาราเบลเลย อ่ะ ขออนุญาตตำก่อนพี่น้อง มันยั่วก่อนแป๊บหนึ่ง อุ้ย คักขนาด เรียบร้อยแล้ว ว่าก็ว่าเถาะ ครกน้อยโพด ใส่ครกน้อย โอ้ย ครกใหญ่ ลืมไปว่าตำใส่หลายอย่าง ที่จะตำครกน้อยก็พอนะ เพราะจะตำเป็นน้ำจิ้มหยังไม่ธรรมดา บักหอย ตอนเด้งๆ ครับพี่น้อง เอ้ย บักหอย คักคักคัก เดี๋ยวซิมมันก่อน แต่ว่าว่านัวละ ว่านัวพอดีล่ะ นัวพอดีเลย เผ็ดขนาด พริกนี่เผ็ดแฮงเลยพริก ปลูกเองกับสวน เอามาตากไว้ ยายหนูเราปลูกไว้ยังได้เผ็ดคัก โอ้ย อ่ะ เข้าท่า เข้าท่า ได้การแล้ว อ่ะ ได้การแล้วบัดนี้ โอ้ แซ่บคัก นี่มันหิวข้าวบ่ สั่นๆ เลย มันสั่นหิวข้าวเด้ บ่แม่นหิวเหล้าเด้ หิวข้าว มื้อนี้บ่ได้เป๊ก มื้อนี้ทีมงานเพิ่นติดภารกิจหลายทาง ก็เลยเข้าครัวเฮ็ดกับข้าวเองประจำละ ถ้าทีมงานบ่มาก็สิเฮ็ดกินเอง อ่ะ ขออนุญาตตักใส่จานก่อนบัดนี้ มือเดียว อ่ะ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอ้ย พุ่นน่ะ เต็มจานมีแต่บักหอย ตำหน่อไม้ใส่นำ หน่อไม้ต้มสดๆ ก็บ่สดดอก เพิ่นแช่มาสองสามมื้อ เพิ่นเอามาให้ เพิ่นว่าเพิ่นกินบ่เบิด เพิ่นย้านกินบ่เบิด ย้านมันเสีย แง่บักหอย เอ้ย ตอนเด้งๆ ครับ อันนี้ก็เป็น 2 EP รวมกันเลยเนาะ เพราะว่ารอบเช้ากับ เอ้ย รอบเที่ยงกับรอบแลง ก็ตำบัก นี่ละ รอบไอ้เที่ยงกับรอบเที่ยงซั่วข้าวปุ้น รอบแลงมาเป็นตำหอย ใส่หน่อไม้ ใส่บักหุ่ง โอเคพี่น้อง บาดนี้ แล้วก็จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ให้แหน่เด้อบาดนี้ เบิ่งให้แหน่ครับ ช่องสมปีสมปุ้ย ฝากเป็นกำลังใจ ฝากเบิ่ง ฝากกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ เอา เดี๋ยวผมไปทอดไข่ก่อนแป๊บหนึ่ง จั่งมากินกันบัดนี้ เอา เตรียมไข่เตรียมหยังแล้ว ง่ายๆ ลูกทุ่งลูกทุ่งมื้อนี้ ขอแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลย คู่มื้อก็ลูกทุ่งคือว่าหรอวะ มื้อนี้แบบอยากกินเวนี่นะ ตำซั่ว เอ้ย ตำหอยละ ตำหอย ตำบักหุ่งใส่หอยละ ใส่หน่อไม้ แล้วก็ทอดไข่แซ่บๆ หอมๆ เนาะ โอ้ย คักๆๆ นี่ ตำแซ่บๆ นี่ บ่มีหยังดอก อยากกิน คันบ่กินกับทีมงาน ก็คิดเมนูในใจเจ้าของไว้ตลอดน่ะ เฮ็ดกินเองซี้นะ บางมื้อก็ตำบักถั่วตำหยัง เอา นี่ รอทอดบาดนี้ น้ำมันร้อนๆ กำลังได้ที่ เตรียมตัวเอาไข่ลง ใส่ปิ้ง น้ำมันครับผม น้ำมัน ไข่ลงจวดฟูหยาบ มา ในเวลาเทไข่ลงจ้ะ เต็ม นี่ หอมฉุยเลย เป็นไง น่ากินบ่พี่น้อง ว้าว ไข่เจียวจ้า ไข่เจียว เอา เดี๋ยวพลิกกลับด้านแป๊บหนึ่ง นี่สีสัน โอ้ คนยังแต่ทอดไข่ยังน่ากินล่ะ คือเดาเถาะพี่น้อง อย่างอื่นสิส่ำใด แต่ทอดไข่นี่ก็โอเคแล้ว เฮ้ย คนยังมาคัก โคตรภูมิใจในตัวเจ้าของเลยว่ะ นี่ <laughs> ย่องเจ้าของก็เป็นบาด เอาไฟอ่อนๆ จักหน่อย เอาเริ่มมีกลิ่นหอมใหม่ๆ ข้างใต้ตุ๊ๆ แล้วพลิกบัดนี้เฮา กลับด้าน เอาเบิ่ง แตกบ่ ตอนใบเดียวเนี่ย ชุบ เอ๊ะ อุ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ลวก นี่ เป็นจั่งใดพี่น้อง เป็นจั่งใด ไข่เจียวจ้า โชว์สเต็ปพลิกมือเดียวซะด้วย เอา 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 รอสุกบัด โอเค เรียบร้อยแล้วพี่น้อง กินคนเดียวก็เฟี้ยวได้ อุ้ย ทอดไข่เป็นจั่งใด อ้าว แล้วก็ตำบักหอยเฮา ตำหุ่งตำหอยมาเด้อ ไผสิมากินนำเป็นหมู่กัน กินผู้เดียวได้นี่ โอ้ย พุ้นน่ะ เอา เอา คัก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  เอ้ย พุ้นน่ะ นี่หน่อไม้เฮายังเหลือ เอาไว้เฮ็ดอีกเมนูหน้าคัก เอา <coughs> จบแล้วพี่น้อง โอ้ย แซ่บแฮง หิวแฮง กินไปจนสิเบิดล่ะ เอา EP นี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์เนาะ โอ้ แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย มันบ่โพด นี่ ฟังเสียงหน่อไม้ กรอบๆ หน่อไม้กรอบแฮงพี่น้อง เอ้า ก็จะประมาณนี้ครับผม เป็น 2 EP ร่วมกัน เที่ยงกับแลงเลย ทีเดียว สองคาบกันเถอะ เอา ก็อย่าลืมเบิ่งให้เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กันเนี่ย ช่องสมปี สมปุย กดกระดิ่ง กดติดตาม ซับสไครบ์นะครับผม คืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ ฝันดีครับผม สวัสดีครับ